สวัสดีครับวันนี้พบกับเกม Resident Evil 4 นะครับ อันนี้เป็นโหมดร็อคนะครับ ผมคือ DiMoBlade นะครับ นัก Crash เกมคนใหม่ yeah โอเคครับ คำนี้เรียนแบบมาจากพี่เบส <laughs> ขอไปนะครับ อันนี้เป็น part แรกของผมในชีวิตเลยนะครับ กับคุณเลออนชุด RPD ครับ หรือว่าเรียกอย่างชุดโปลิสนะครับ <laughs> ไม่ขอดูเดต้านะครับ เหี้ยไม่มีกระสุนเลย เป็นโหมดนี้มันจะเป็นโหมดแบบ จบเร็วนะครับ เอาง่ายๆ เราจะมีแบบตัวช่วยในการ สังเคราะห์ให้มันตายเร็วนะ เช่น Rocket Launcher นะครับ ผมจะเล่นจนจบ โอเค เล็งไว้เป้าหมาย แตะทั้ง3นะครับโดนแล้วครับ Fuck off อ้าว เจอคุณลุงแล้ว ลุง ลุง ใจเย็น แอน็อกครับ อ๋อ รีโหลดกระสุนแบบเร็วนะครับ จะจบเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่า เป็น เอาง่ายๆครับ โกง ไม่ได้โกงครับ ผมโหลด save ของเขามานะ save เลย 18 นะครับ อ๋อแมวครับ น้องหมา น้องหมา หมาพันธุ์อะไรวะ เอ้า ไอ้เหี้ย ช่วยหมาเหยียบเองซะงั้น โอ้โห แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย ไม่เปิดเต้ อันนั้นเดียวครับ ผมไม่ได้โกงนะ เพราะว่า ระดับ power มันสูงนะ อ๋อไม่ตาย เกลี้ยงครับ สังเกตว่าคุณ3ตัวที่อยู่ด้านบนนี้จะไม่ออกมาเลยนะ เพราะว่าเรามีล็อกเก็ตกับไรเฟิลนะครับ ไอ้แกไปเกอ เอ้ยไม่โดนเฮีย นัดเดียวจอดนะครับ เก็บ กระสุน มันนี่ครับ ตัดดีๆนะลุงตื่นมาลุงจะ เพ้อฝัน โอเคครับ ไป กันเลย ด่านนี้จะใช้ อะไรดีวะ บนล็อกเก็ตนะครับ ไปลุยกันเลย มัน ตรงนี้กล้องหรือเปล่าวะ โอเค อ้าว เปลี่ยนชุดแล้วเว้ย ทำไม ไม่ใช่ชุดตำรวจวะ กล้อง โอ้ย เหี้ย กล้องนี้ถือว่ากากนะครับ นี่ครับ กล้องของผม ยิงได้ด้วย นี่ บึ้มเอาไม่โดนไอ้สัตว์ คุณลุง โอ้โห กระเด็นเลยสัตว์ กระเด็นแบบสัตว์ ยิงไก่น้อยครับ อ้าว ยิงไก่โดนคนนะครับ ไก่ตายเลยเหี้ย ไหน อ๋อ นี่ไงครับ คุณลุง ลงมาดิลุง เอาไม่โดนเว้ย บึ้ม ไส้แบะเลยนะครับ ว้าว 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 โอ้ย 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 ไม่ดูนะครับ คอยเทพพิชิตฟ้า <laughs> ขอไปครับป้า แสงอุตสาไปหน่อย ได้แบงค์เงินครับ แจ็คพอต ได้กระสุนลูกโม่แล้ว สกู๊ป เราจะลุยกับ คุณลุง ถือมีดหั่นผักด้วยครกนะครับ ปัง แล้วก็ เตะครับ หัวแตก เฮ้ย เหี้ย ปัง เข้าไป เฮ้ย เหี้ยแม่งก็ตกใจหมด นายยังไม่ได้ตั้งตัวเลยเหี้ย แฟตเพเยอร์ โอ้ย โอ้ยแม่งเอ้ย เดี๋ยวแม่งไม่ได้ตั้งตัวเลยเหี้ย ว้า เตะปาก ดังป๊อกเลยเหี้ย มึงจะเล่นด้วยหาพ่อไงแบบ แฟตเพเยอร์ครับ แฟตเพเยอร์ <laughs> ไรเดอร์คิก อ้าว มาดิลุง แฟตเพเยอร์ครับ เตะครับ ขอไปครับที่ต้องเล่นแบบนี้เพราะว่า เอ้ย เพราะว่าอะไรไม่รู้เหตุผลที่เล่น เตะข้ามรั้ว ครับ ตามสัญญา ไม่เล่นแฟต ไอ้แฟตดีกว่า มันกว่า พระบาทฟาดพระโอษฐ์ครับ พระโลหิตไหล โอ้ย พระกายก็ล้มตึงนะครับ เออ พี่เลื่อยเราจะตายคาตีนครับ ขอไปนะที่พูดแบบ คำที่ไม่สุภาพนะเพราะว่า เพื่อความ ทำให้พวกคุณไม่เบื่อนะผมก็เลยพูดอย่างเงี้ยขอไปด้วยครับ เร่งเลื่อยลำควยเลย เนี่ยฮะผมพูดอย่างเงี้ยเป็นตัวอย่าง โอ้ย เราเริ่มชักจะเบื่อพี่เลื่อยกันแล้วนะ ปิดฉากด้วย แมกกาซีนหรือเปล่าวะโป้งควยพังเอ้ยเตะปากเออ เย่เย่เย่โป้ง โป้งว้าวว้าวโอ้ยโอ้ย เตะปาก หัวแบะ โอ้ยไม่เอ้ยไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยเย็ดเป็ดเตะปาก เอ้ยเป้งทะลุสองครับเป้ง เป้งเอ้ย ตีศอกครับ วายเอ้ยเอาเหี้ยโดนมีดโง่ไอ้สัตว์ <laughs> ไม่หนูมีดเอามีดเหมือนเดิมครับ อะไรเนี่ย อะไรคือสติกเกอร์ ไม่รู้หรอกสติกเกอร์ เรียกงั้นแหละโป้งเอาสติกเกอร์ไปติด สติกเกอร์ไปติด อะไรอะใครอะ เขาโอ้โหเหี้ยโดน ปักตรงหน้าอกเลย เป้ง เออ หัวแบะหัวแบะดูนะคุณลุง อ้าวไอ้เหี้ย เฮ้ยไอสัตว์ค้างอีกแล้วเหี้ยแม่งเอ้ย